ข้อห้ามเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องมือแพทย์ การโฆษณาเครื่องมือแพทย์นั้นต้องเป็นไปตามมาตรา 57 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องมือแพทย์ พุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยการโฆษณาเครื่องมือแพทย์ต้องได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาตก่อน แต่ปัจจุบันพบการกระทำผิดเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องมือแพทย์เพิ่มขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงข้อห้ามเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องมือแพทย์กันครับ เริ่มจากการแสดงข้อความ คุณประโยชน์ คุณภาพ ปริมาณ มาตรฐาน ส่วนประกอบ หรือแหล่งกำเนิดของเครื่องมือแพทย์ ในทำนองโอ้อวดเกินความเป็นจริง เช่น เครื่องนวดมหัศจรรย์ หายปวดได้ใน 5 นาที ถือเป็นการโอ้อวดเกินจริง ผิดพรบเครื่องมือแพทย์นะครับ รวมถึงการใช้ภาพหรือเสียงอื่นใด ที่มีความหมายทำนองเดียวกัน เช่น ใช้เครื่องมือแพทย์นี้แล้วมีผลทำให้น้ำหนักลดลง รูปร่างดีขึ้น เป็นต้น การรับรองหรือยกย่องคุณประโยชน์ของเครื่องมือแพทย์ โดยบุคคลหนึ่งบุคคลใด ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เช่น ให้แพทย์หรือคนมีชื่อเสียง พูดโฆษณาเครื่องมือแพทย์นั้นๆ จัดให้มีการชิงรางวัล เสี่ยงโชค จับฉลากเพื่อส่งเสริมการขาย แสดงคุณประโยชน์ของเครื่องมือแพทย์ว่าสามารถป้องกัน บำบัด บรรเทา รักษาโรค หรืออาการของโรคมะเร็ง เบาหวาน อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคทางจิตเวช โรคหรืออาการของโรคทางสมอง หัวใจ และหลอดเลือด ปอด ม้าม ตับ ไต แสดงข้อความที่ทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับสาระสำคัญของเครื่องมือแพทย์ โน้มน้าวให้ผู้บริโภคใช้เครื่องมือแพทย์ด้วยตัวเอง หรือรับบริการเกินความจำเป็น จนอาจได้รับอันตรายจากการใช้งานเครื่องมือแพทย์ การจับ ถือ หรือชี้ไปที่เครื่องมือแพทย์ ชูนิ้วโป้ง ชู2นิ้ว สัญลักษณ์มือโอเค หรือกดไลค์ ล้วนเป็นท่าทางที่ห้ามในการโฆษณาเครื่องมือแพทย์ การแต่งกายไม่สุภาพก็ถือเป็นความผิดในการโฆษณาด้วย การใส่เครื่องหมายถูกในสินค้าเป็นสิ่งต้องห้ามในการโฆษณาเครื่องมือแพทย์ด้วย ยกเว้นกรณีต้องการสื่อความว่าเป็นการรับประกันสินค้า แสดงถึงการเปรียบเทียบทับถมผลิตภัณฑ์ของผู้อื่น ไม่มีการแสดงคำแนะนำ คำเตือน ข้อห้ามใช้ ข้อควรระวังในแต่ละสื่อโฆษณา และทั้งหมดนี้คือข้อห้ามเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องมือแพทย์ ผู้ประกอบการที่จะโฆษณาเครื่องมือแพทย์ ควรระวังที่จะไม่ทำผิดกฎการโฆษณาเครื่องมือแพทย์นะครับ